ปังสุดๆ พรหมลิขิต โกอินเตอร์ ทั้งๆที่ยังไม่ออนแอร์ ไม่ปังจริงทำไม่ได้นะจ๊ะ สำหรับผลงานละครพรหมลิขิต ภาคต่อของละครแห่งสยามประเทศ บุพเพสันนิวาส ที่ล่าสุดผู้จัดหน่องอรุโนชา ได้ออกมาเปิดเผยข่าวดีว่า พรหมลิขิต ติดโผเป็นหนึ่งในละครที่มีเดียคอร์ปทีวีช่องยักษ์สัญชาติสิงคโปร์ตัดสินใจซื้อไปออกอากาศร่วมกับผลงานดังอีกหลายๆเรื่องที่ออกอากาศมาแล้ว เช่น บุพเพสันนิวาส มนต์รักหนองผักกะแยง นาคี และให้รักพิพากษา โดยผู้จัดหน่องแคปชั่นว่า ช่อง 3 จับมือสื่อโทรทัศน์ระดับประเทศ มีเดียคอร์ป ส่งละครดังออนแอร์สิงคโปร์ และหนึ่งในนั้นคือละครพรหมลิขิต ที่จะออกอากาศสัปดาห์เดียวกันกับประเทศไทย ซึ่งแฟนๆ จะได้รับชมภายในปีนี้แน่นอน โดยรับชมผ่านบริการดิจิตอลวิดีโอ มีวอช ซึ่งผู้ชมสิงคโปร์สามารถรับชมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ทั้งนี้ละครบางเรื่องจะได้ออกอากาศทางโทรทัศน์ภาคพื้นดิน Channel U นับเป็นการส่งออกคอนเทนต์ละครคุณภาพไปต่างประเทศ แต่ยังเป็นการตอกย้ำการส่งออกวัฒนธรรมของไทยผ่านละคร ให้กับผู้ชมชาวสิงคโปร์ได้รับรู้ ถือเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองประเทศผ่านตัวละคร